สวัสดีค่ะ พี่น้องคะ สวัสดีพี่น้องที่ฮักแพงสุขุสุคนค่ะ ยินดีต้อนรับสู่ช่อง YouTube และ Facebook Fanpage เพจดีเจสาวน้ำยืน อีสานออนซอนค่ะ ทักทายพี่น้องบ่ว่าสิเป็นไผอยู่ไสนะคะ ทักทายพี่น้อง เอฟ ซี อีหล่าอุ๋งอิ๋ง เอฟ ซี สาวน้อยเพชรบ้านแพง พี่น้องคะ เป็นจังใดแน่ อุ๋งอิ๋งสตอรี่ อุ๋งอิ๋งสตอรี่ สองมื้อสองคืน เต็มอิ่มอยู่บ่น้อค่ะ มื้อแรกก็อยู่ชัยภูมิเนาะ มื้อที่สองมื้อคืนนี้อยู่หนองบัวลำพูพี่น้องคะ อุ๋งอิ๋งสตอรี่ อี พี หนึ่งนะคะ หลายคนเว้าเลยว่าแบบนี้ต้องมี อี พี สอง ต้องจัด อี พี สอง คือกันกับพ่อโจเพิ่นว่า พ่อโจ บอสโจ เกินไปอยู่พี่น้อง เว้ามาแล้วก็ได้ เกินไปอีหลี คนผู้นี้นะคะ เก่งรอบด้าน เกินไปอีหลี เรื่องราวของมันสมองเล่า ในการที่จะสร้างสรรค์ ดีไซน์ เรื่องราวของการแสดง การโชว์ เรื่องราวต่างๆของการบริหารวงสาวน้อยเพชรบ้านแพง เกินไป เกินกว่าคนทั่วๆไป สิคิดนำท่าน สิคิดได้จังซี่นะคะพี่น้อง เกินไปอีหลีเนาะ พี่น้องว่าบ่ <laughs> ผู้ใดว่าคือสาวน้ำยืนเนี่ย ว่าบอสโจนี่เกินไปบ่ เออ สมกับเราตั้งใจ สมกับเราตั้งใจที่จะบริหารที่จะพัฒนาแบบบ่หยุดยั้งอีหลีเด้ค่ะพี่น้องค่ะ ผู้ใดคิดเห็นคือกัน พิมพ์ใต้คลิปวิดีโอเด้อ ว่าเกินไปโพดไปอยู่ค่ะ ว่าเรานี่แบบคิดพัฒนาอยู่ตลอดนะคะ คิดพัฒนาอยู่ตลอด โน่นนั่นนี่ เราบ่หยุดนิ่ง พี่น้องค่ะ ก้าวล้ำนำสมัยว่าซั่นเถาะ แล้วก็อุ๋งอิ๋งสตอรี่ พี่น้อง เหมือนจำลองเนาะ ฉากชีวิตของอีหล่าอุ๋งอิ๋ง แบบละครเวที แต่บนเวทีสาวน้อยเพชรบ้านแพง เอามาปรับ เอามาเปลี่ยน เอามาย่อไว้อยู่ในอุ๋งอิ๋งสตอรี่ ตั้งแต่อยู่ตลาดนัดห้องเพลง พอโจไปเห็น อ่า นัดหมายมาออดิชั่น บนเวทีสาวน้อยเพชรบ้านแพง มาออดิชั่นให้ฟัง เป็นจังใดล่ะพี่น้องค่ะ ฮ้องออกมาปั๊บ ป๊าด ถือกอกถือใจ นี่ ว่าซั่นเนาะ <laughs> ถือกอกถือใจแม่นบ่ล่ะพี่น้อง ถามกันตลอดบัดตานี่น่ะ ถือใจบ่ อ้าว คิดคือกันบ่ เนี่ย นางน้อยๆเนี่ย ตัวน้อยๆเนี่ย แม่นบ่ เว้าก็เว้าเถาะพี่น้องเอ๋ยคือเฮาเว้ากันนั่นล่ะว่าอีหล่าอุ๋งอิ๋งนั่นครบเครื่องเรื่องศิลปินค่ะร้องเล่นเต้นรำทำได้หมดเลยนะคะจะเอาหยังอีกบัดตานี้กับอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงนี่พี่น้องเอ๋ยอยากพ้ออยากเห็นหยังอีกหลายคนบอกว่าปล่อยของบ่ทันเบิดได้ซ้ำนี่ยังมีอีกยังมีอีกก็ซั่นนะ <laughs> เอาแล้วเอาแล้วว่าตานี้ผู้ที่มาค่อยแซะมาค่อยหยังอยู่สิบ่ลงแดงบ่พี่น้อง <laughs> สิบ่ลงแดงบ่ว่าตานี่ยังมีของดีอีกเยอะสำหรับอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงนี่ที่จะงัดออกมาให้ได้เห็นให้ได้เงิดนี่เนาะเออเป็นจังไดบ่โจเห็นมาออดิชั่นรับตัวพี่น้องเอ้ยรับแล้วอ่ารับแล้วตนนังน้อยๆนี่รับแล้วยังเป็นห่วงเป็นใยหมู่ๆอีกได้บ่ตานี่อ่าแล้วเพื่อนสาวล่ะคะจะไม่รับเหรอแม่นบ่ <laughs> โอ้ยพี่น้องเอ้ยจำกันได้บ่ล่ะเออแต่ละคนจำกันได้ว่าขนาดอีหล่าอุ๋งอิ๋งยังเกือบจำบ่ได้เอ้อต้นน้ำมานะ <laughs> แต่งหน้าแต่งตาเขาพี่น้องค่ะเห็นบ่หลายคนบอกว่าโอ้ยจำบ่ได้จำบ่ได้สาวน้ำยืนเอ้ยถ้าบ่ได้ยินเสียงเพิ่นฮ้องออกมานี่จำบ่ได้เลยว่าซั่นนั่นล่ะนะคะสีสันบนเวทีสาวน้อยเพชรบ้านแพงหลังจากรับแล้วเป็นจังใดจากวันนั้นถึงวันนี้ก็เลยได้มีธิดาลำเพลินดาวรุ่งอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงนะคะ <laughs> ต้องให้พ่อเพิ่นประกาศเนาะจังคืออุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพง <laughs> ต้องให้พ่อโจเพิ่นประกาศจังคือเกินไปคักๆอีหลีพี่น้องเอ้ยกับบอสโจนี่นะคะสมกับเล่าได้ฉายาผู้บริหารหนุ่มมาดโก้โจยมนินทร์นะคะนี่มาเบิงพี่น้องหลายๆคนคอมเมนต์เนาะแสดงความรู้สึกแสดงความรู้สึกเกี่ยวกับอุ๋งอิ๋งสตอรี่ว่าจังใดแน่น้องอุ๋งอิ๋งโชว์ชุดนี้น่ารักมากครับสุดยอดโชว์ใหม่นี้ทีมงานสาวน้อยเน้นคุณภาพจริงๆครับเล่นดีกันทุกคนเลยครับเปิ้นว่าครบทุกรสชาติเนาะพี่น้องเนาะครบทุกรสชาติค่ะอ่ามันฮาอีหยังล่ะเอาเป็นว่าทุกรสชาติครบเครื่องเออปีนี้สาวน้อยพัฒนาไปไกลมากๆขอชื่นชมนักแสดงทุกๆคนอ่าไม่ห่วงสวยไม่ห่วงหล่อกันยิ่งแม่ค้าปากตลาดสุดแซ่บจริงๆสุดๆครับเพิ่นว่านะคะอืมนี่ยายแหลมเนาะยิ่งร้องยิ่งดียิ่งสนุกสนุกจริงเพิ่นว่าสุดยอดลูกสาวแห่งชาติเพิ่นว่ายายแหลมก็มาคือว่าเนาะแม่ปิยพรกะจัดเต็มบัดนี้มาไล่อีหลาบ่ให้ร้องนาฮ้านพะนะเพิ่นว่า จวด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 ว่าซั่น พลังเสียงอีหล่าสุดยอด เพลงใหม่น่าฟังเร้าใจมากๆ ชุดก็น่ารักการแสดงก็เลิศ เพลงก็น่าฟังแสดงดีกันหมด เป็นการโชว์ที่น่าดูอีกชุดหนึ่งเพิ่นว่านะคะ โชว์หน้าเวที อ่ายังสุดขนาดนี้ แล้วหนังที่กำลังจะทำจะยิ่งขนาดไหน สุดยอดแล้ว ทีมงานสาวน้อยเพชรบ้านแพง นางฟ้าน้อยอุ๋งอิ๋งน่ารักมาก เพิ่นว่านะคะ อ่า นะพี่น้อง ดีมาก มีการเปลี่ยนแปลง ได้หลายแบบ เพียงเพิ่มความสุขหน้าเวที ทุกๆท่านมีแต่สนุกที่ได้รับ เพิ่นว่านะคะ สุดยอดบอสโจ เอ้ย อัจฉริยะจริงๆ ที่หัวใจใหญ่กว่าตับจริง แท้แน่นอน รักบุคลากรสาวน้อยเพชรบ้านแพง ทุกคน อุ๋งอิ๋ง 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 เพียง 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 รักหมดหัวใจจ้า จากยายร้อยเอ็ด เพิ่นว่าเนาะ คือช่วงโชว์คอนเสิร์ตน้อง คือสุดยอดมากวันนี้ เพิ่นว่า ไม่ผิดหวังจริงๆ กับการพัฒนาแบบไม่หยุดยั้ง พี่น้องคะ มีแต่คำชมเบิ่งแน่ล่ะ อุ๋งอิ๋งเล่นได้ทุกบท เก่งมาก อีหล่า เพิ่นว่า น่ารัก นางเล่นกับพ่อ ใช้ ใช้ให้พ่อเก็บตะกร้าเงินให้ เก็บตะกร้าเงินให้พร้อม ว่าซั่น <laughs> เห็นพ่อโจมอบพวงมาลัยให้ลูกสาว ทำให้น้ำตาไหลไม่รู้ตัว เพิ่นว่าเนาะ มื้อคืนกะพ่อโจแม่นุชกะได้มอบมาลัยให้ลูกสาวนำ อีกฉากหนึ่งที่หลายๆคน อ่า เห็นแล้วกะแบบสะออนพี่น้อง <laughs> อีหล่าอุ๋งอิ๋ง ให้พ่อเก็บเงินให้ เอาเงินใส่กระตาน่ะ พี่น้อง เห็นแล้วก็น่าฮักเนาะ เอาพี่น้องว่าจังใด ลองพิมพ์คอมเมนต์ใต้คลิปเบิ่งนะคะ กับอุ๋งอิ๋งสตอรี่ ถืกอกถืกใจพี่น้องส่ำใด ลองพิมพ์มาอีกจักเทื่อพี่น้องคะ แล้วพี่น้องอยากให้มีต่อเป็น อี พี สองบ่คะ หรือจังใด พิมพ์ใต้คลิปเบิ่งนะคะ มีความสุขพี่น้องคะ กับการติดตามอีหล่าอุ๋งอิ๋ง ติดตามสาวน้อยเพชรบ้านแพง ขอบคุณพี่น้องได้หลายที่ติดตาม อยู่ดีมีแห้ง หักแพง แบ่งปันนะคะ สวัสดีค่ะ